สวัสดีครับ ทุกเสียงของท่านมีความหมายนะครับ กลุ่มวิทย์พัฒนาทุกสาขามีส่วนร่วมเนี่ยเกิดจากความตั้งใจของพวกเรานะครับที่จะยกระดับการทำงานของสภาและแก้ไขปัญหาของสมาชิกครับเรามีเจตนานะครับที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมและสมาชิกนะครับด้วยนโยบายที่ชัดเจนและวิสัยทัศน์ที่มีความมุ่งมั่นนะครับเราต้องการจะยกระดับสภาวิชาชีพของเราเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับสภาของเราเนี่ยจะส่งเสริมการพัฒนานะครับความรู้และทักษะวิชาชีพให้กับสมาชิกนะครับเราจะสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนและถ่ายทอดความรู้นะครับเพื่อพัฒนาวิชาชีพของเราอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็จะสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนนะครับสภาของเราเนี่ยจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกและสร้างความเป็นธรรมในวิชาชีพร่วมกันครับและเราจะให้คำปรึกษานะครับและการพัฒนาอาชีพ นะครับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อสังคม ครับเราเชื่อนะครับในหลักธรรมาภิบาลความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของทุกสาขาวิชาชีพนะครับ ผมขอยืนยันนะครับว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่ทำให้ทุกสาขาวิชาชีพเนี่ย นะครับมีส่วนร่วมในการบริหารสภาอย่างแท้จริงนะครับ และเราจะตั้งโฆษกนะครับของสภานะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ และนำเสนอข้อมูลที่สำคัญต่อประชาชนนะครับอันจะทำให้บทบาทของสภาวิชาชีพของเราเนี่ยนะครับมีความชัดเจนและเป็นที่ยอมรับในสังคมมากยิ่งขึ้นครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับขอเชิญชวนทุกท่านมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเลือกกลุ่มวิทย์พัฒนาทุกสาขามีส่วนร่วมทั้งทีมนะครับเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพราะทุกเสียงของท่านคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับขอบคุณครับ